สวัสดีครับผมมอสนะครับผม
ผมเฟรมครับ
พวกเรามาจากแผนกเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลนะครับผมวันนี้จะมาสัมภาษณ์พี่ๆน้องๆนะครับผมเกี่ยวกับการฝึกงานครั้งนี้นะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันเลยครับผม โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาเจอกับพี่ๆของเรานะครับผมพี่ชื่ออะไรครับผม
พี่ชื่อนายเจริญพลวรบุญครับชื่อเล่นตรง
พี่ชื่อมิวค่ะ
พวกพี่ๆฝึกงานกันที่ไหนครับผม
พี่ฝึกงานที่บริษัทแคนนอนปราจีนบุรีประเทศไทยจำกัด
อยากทราบว่าความรู้สึกในการฝึกงานที่นี่เป็นยังไงบ้างครับผม
อ๋อความรู้สึกในการฝึกงานนะครับก็รู้สึกดีนะครับเพราะว่าในที่ฝึกงานของเราก็พี่ๆในที่ฝึกงานก็อัธยาศัยดีนิสัยดีด้วยแล้วก็หัวหน้างานใจดีมากนะครับสอนงานให้เราตั้งแต่ ยังไม่เป็นจนทำเป็นทุกอย่างเลยครับ รู้หมดทุกมากทุกขั้นตอนกระบวนการที่เราทำครับ
ก็ดีค่ะ แล้วก็ได้เรียนรู้ประสบการณ์ที่แบบสังคมโรงงานอะไรประมาณนี้ค่ะ ถ้าถามว่าเหนื่อยไหมกับที่กว่าจะได้เงินมาเป็นความเหนื่อยเหนื่อยมากเลยค่ะ แล้วก็ได้ฝึกวิชาชีพในอนาคตด้วยค่ะ
อยากฝากอะไรถึงน้องๆที่จะฝึกงานในปีถัดไปไหมครับผม
ก็ให้เตรียมตัวเตรียมใจนะครับเพราะว่าในการฝึกงานของเราก็เหมือนออกไปใช้ชีวิตข้างนอกเราต้อง ใช้แรงกายแรงใจของตัวเองไปแรกๆก็อาจจะกดดันบ้างนะครับเพราะว่า เรายังทำงานไม่เป็นอาจจะเจอ support เขาดุบ้างอะไรบ้างก็อย่าเพิ่งท้อนะครับขอบคุณครับ
ก็ให้เตรียมตัวดีๆค่ะ แล้วก็ ก่อนจะฝึกที่ไหนนะคะ ก็ให้คิดดีๆ แล้วก็ศึกษาหาข้อมูลดีๆค่ะ เพราะว่าถ้าเราแบบไปฝึกงาน1 ปีหรือ6 เดือนเหมือนเราออกไปใช้ชีวิตค่ะ ถ้าเราเลือกผิดโอ้โห ต้องอดทนอย่างมากค่ะ
ขอสามคำให้กับการฝึกงานครั้งนี้นะครับผม
สุดยอดเลย
ขอบคุณครับ ครับพี่ขอสัมภาษณ์ได้ไหมครับ น้องชื่ออะไรครับผม
ชื่อฟุคครับผม
น้องฝึกงานที่ไหนครับผม
สหกรณ์การเกษตร
มีความรู้สึกยังไงบ้างครับผมกับการฝึกงานในครั้งนี้
อ๋อสนุกครับผม
มีอะไรจะฝากถึงน้องๆปีถัดไปไหมครับผมที่จะไปฝึกงาน
อ๋อไปได้เลยครับสถานที่ดีครับ
โอเคครับสุดท้ายนี้ขอสามคำให้กับการฝึกงานในครั้งนี้หนะครับ
ยอดมาก
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ
โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาเจอกับพี่ๆของเราครับเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กัน พี่ครับขอสัมภาษณ์ได้ไหมครับผม
ได้ค่ะ
พี่ชื่ออะไรครับผม
ชื่อจริงหรือชื่อเล่น
ชื่อเล่นครับผม
ชื่อบูมินค่ะ
พี่ฝึกงานที่ไหนครับผม
ฝึกงานที่บริษัทแคนนอนปราจีนบุรี
อยากทราบความรู้สึกในการฝึกงานครั้งนี้เป็นยังไงบ้างครับผม
ก็สนุกดีค่ะได้เจอผู้คนเยอะแล้วก็ได้ประสบการณ์ได้เงินด้วย
โอเคครับมีอะไรจะฝากถึงน้องๆในปีถัดไปนะครับที่จะไปฝึกงาน
ก็อยากให้น้องๆไปฝึกค่ะเพราะว่ามีสวัสดิการที่แบบว่าดีมากๆเลยแล้วก็มีเงินเดือนให้ด้วยค่ะ
สุดท้ายนี้ครับผมขอสามคำให้กับการฝึกงานครั้งนี้นะครับ
ต้องอดทน
โอเคครับขอบคุณครับ พี่ชื่ออะไรครับผม
นัตตี้ค่ะ
อยากทราบว่าพี่ฝึกงานที่ไหนครับผม
สถานีตำรวจพิบูลค่ะ
ฝึกงานครั้งนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างครับผม
ก็ค่อนข้างจะสนุกดีแล้วก็ได้เรียนรู้งานแล้วก็มันตรงกับสายงานที่เราเรียนมาด้วยค่ะ
มีอะไรจะฝากถึงน้องๆปีถัดไปนะครับที่จะไปฝึกงานครับ
ก็อยากให้ไปฝึกกันเยอะๆนะคะเพราะว่าที่นี่ก็คือได้ความรู้แล้วก็ความสามารถตรงกับที่เราเรียนเลยค่ะ
สุดท้ายนี้นะครับผมขอสามคำให้กับการฝึกงานครั้งนี้นะครับ
สนุกมากเลยค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคครับ หลังจากที่เราเจอพี่ๆไปแล้ว เรามาเจอน้องๆกันบ้างนะครับไม่ทราบว่าน้องชื่ออะไรครับ
คุณแผนครับ
แพรวาค่ะ จ๋าค่ะ
อยากทราบว่าน้องไปฝึกงานที่ไหนครับ
ไปรษณีย์ครับไปรษณีย์สาขาสิรินธรครับ
โรงเรียนบ้านนาเจริญ
และน้องๆรู้สึกยังไงครับที่ได้ไปฝึกงานที่นั่น
ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีครับ
ได้ความรู้ใหม่ๆ นอก เหนือจากห้องเรียนค่ะ ก็ enjoy
แต่ละ
มีความสุขค่ะ ก็ได้เรียนรู้อะไรต่างๆที่เราไม่เคยได้
แล้วพวกเรามีอะไรที่จะแนะนำรุ่นน้องต่อไปไหมครับ ที่จะไปฝึกงานที่นั่นครับ
ก็ให้เตรียมกายเตรียมใจไว้ให้ดีครับว่าเราต้องไปเจออะไรใหม่ๆด้วย
ก็อยากให้เตรียมเอกสารให้พร้อม ก็ อยากให้ไปฝึกที่เกษตรอำเภอเยอะๆค่ะ
ก็คำถามสุดท้ายนะครับ ขอสามคำครับที่ฝึกงานครับ
ความรู้เน้นๆค่ะ
ก็ขอบคุณน้องๆมากนะครับ ที่ให้ความร่วมมือกับ
ครับก็จบไปแล้วนะครับผมกับการสัมภาษณ์พี่ๆน้องๆของเราในวันนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ครับผมและเฟรมนะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันโอกาสหน้า แล้วมาเราดูกันว่าเราจะไปสัมภาษณ์ใครนะครับ ไปเลย